เจ็ดสิบแปดนึงก็ได้
สวัสดีครับช่องป๋าจันทร์พาลุยมื้อนี้เรามาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นห่อข้าวต้มพี่น้องห่อข้าวต้ม
พาผู้ใดมาลืม
ห่อข้าวต้มครับ
บัดนี้
มื้อนี้มื้อห่อข้าวต้มพี่น้อง
บัดอันนี้มันก็สิเอาตั้งแต่แนวนี้ล่ะมา
มื้อ
สดๆร้อนๆเลย
มื้ออื่นจั่งจะได้โฮมโฮมมื้ออื่นพี่น้องโฮมมื้ออื่น
ตัดข่อยไปใส่ยี่จัน
มื้อนี้มาห่อข้าวต้มครับ
กำลังสิตัดข่อยจะออกช่องสาม
อืม คอยรับ
ลักลักของไว้ที่ตัดของเบิด ห่อข้าวต้มน้ำกันเด้อ ไว้กินน้ำเด้อ
แม่นมาห่อนำกันเด้อเพิ่นบ่ให้กินนำได้มามามาห่อมาห่อ
ผู้สาวบ้านใดล่ะ
อือห่อข้าวต้ม
ฮะ ผู้สาวบ้านใด
นอนบันทง
จังหวัดทง
เอาให้มันได้เด้อ โอ้ยเป็นผู้ขาผู้ทีมกัน อืมเป็นให้มันว่าง
นี่เพิ่นเฮ็ด ผ้ามงคลพี่น้อง
ตลาดอันไป
ผ้า ผ้าหน่วยใหญ่ นี่เพิ่นเฮ็ดบ้านสร้างบ้านใหม่พี่น้อง สร้างบ้าน ช่องโมเดิร์นว่าซั่นว่า <laughs>
บอกคนเดียว ไปบ่ไหวตื่นอันนี้เราไปมาแล้วแฉแฉเลย นี่เขาตัวนึง โอ้ยตัวนี้ก็นอนตัว จำบ่ถึงเลยว่ะ
ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมในการช่องป๋าจันทร์พาลุยมื้อนี้มาห่อข้าวต้มขอขอบคุณหลายๆไปคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องไปคลิปนี้ขอส่ำนี้สวัสดีครับ